เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สายกินในช่องสายกินทุกอย่างเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมากินตำบักหุ่งกับ KFC เด้อค่ะพี่น้อง ทอดไก่หั่นแหละค่ะ บอกง่ายๆว่าทอดไก่นะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มาลี้กินอยู่ข้างบ้านค่ะ เสียงก็ดังๆเด้อ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนมาหลาย แบบแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง กินกับพี่สาวสองคน แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปทางนอก แซ่บคักพี่น้อง อยากให้มากินนำกันนะ อากาศดีๆ อยู่ข้างบ้านพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกัน กินกับข้าว หิวข้าวแฮงพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง กินหลายแซ่บหลาย กินน้อยแซ่บน้อย แซ่บ บักแตง แซ่บคัก เข้ากันคักพี่น้อง